Exciting news.
เพื่อทำให้มารีแปลกใจ ทูตสวรรค์มีข่าวที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นมาบอกกล่าว
Even your cousin Elizabeth is going to have a Even your cousin Elizabeth is going to have a son in her old, old age. Many thought that she couldn't have or she the but she had already pregnant. พูดอะไรวะ Nothing is impossible with God. แม้แต่อลิซาเบธญาติของเจ้ามารี ซึ่งเขาก็ได้มีบุตรในวัยชรา ซึ่งหลายคนคิดว่าเขาคงไม่สามารถมีลูกได้ แต่เขาก็ได้มีลูกของนาง ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า
Mary couldn't believe what she was hearing. She didn't know what to say. She realized that it was trembling and knelt down. When she was finally able to speak, she said,
มารีไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอได้ยิน เธอไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี แต่เธอรู้ว่าตัวสั่นเทาและคุกเข่าลง แต่เมื่อได้สติจนสามารถพูดได้ เธอได้พูดว่า
I am the Lord's servant and I hope everything you are everything welcome to welcome. ข้าพเจ้าเป็นคนรับใช้ของพระเจ้า และฉันหวังว่าทุกสิ่งที่ท่านได้กล่าวนั้นจะเป็นจริง
The angel then disappeared, and Mary was left alone. Soon after, Joseph found out that Mary was going to have a baby. Joseph was confused and upset by this, but an angel came to him in a dream and said,
ทูตสวรรค์ก็พลันหายไป และมารีถูกทิ้งอยู่ตามลำพัง ไม่นานหลังจากนั้น โจเซฟพบว่ามารีกำลังตั้งครรภ์ โจเซฟสับสนและไม่พอใจมากๆกับเรื่องนี้ แต่ทูตสวรรค์มาเข้าเข้าในความฝันและบอกกับเขาว่า
Joseph, do not be afraid to take Mary as your wife. The child Mary is going to have is God's son. โจเซฟ อย่าได้กลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยา บุตรที่มารีกำลังจะมีนั้นเป็นบุตรของพระเจ้า และจงให้ชื่อเขาว่าเยซู
When Joseph woke up, he remembered what the angel had said. He knew that anything was okay, and he wasn't upset anymore.
เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นมา เขาจำในสิ่งที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้กับเขา เขารู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามพระบัญชา และเขาก็ไม่ได้อารมณ์เสียหรือสงสัยสิ่งใดในตัวของมารีอีกต่อไป
Oh, the baby is the son of God for me. As a God's servant, I must take a very good care of the baby. Oh, เด็กทารกที่ถือกำเนิดนี้เป็นบุตรของพระเจ้าสำหรับข้าที่เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าจะดูแลลูกน้อยนี้เป็นอย่างดี
In those days, the government decided that they should count everyone that lived in that area of the world. So Joseph had to take Mary to his town, Bethlehem, to register. It took Mary and